นะครับให้มิอุระตัดสินใจครับเข้าวงการมวยครับเพราะชื่นชอบการดูมวยครับคุณชาย
อ่ะติดตามครับ หน้าที่ของอาจารย์ชุมพลอินทยศนะครับ ดูครับ นี่คือเทรนใหม่นี่คือคนรุ่นใหม่ครับ หันมาให้ความสนใจในเรื่องของเกมการต่อสู้นะครับ เรียนย้ำว่าใช้กฎกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับวันนี้ แล้วก็จะไม่มีการตัดสินครับเนื่องจากว่า โคตะอิมุระนั้นแม่ต้องบอกว่าถ้าเป็นภาษามวยกระดูกยังน้อยครับคุณสิครับ
ต่อยมาครั้งเดียวเท่านั้นเองครับ
อ่า
คุณพ่อเป็นนักฟุตบอลทีมชาติระดับตำนานของญี่ปุ่นนะครับคุณแม่เป็นดาราครับ
ครับ
ส่วนตัวเขาชื่นชอบฟุตบอลกับมวยไทยครับ แล้วก็นะครับ สนใจศิลปะการต่อสู้ตั้งแต่ประถมเลยคุณชายแต่ว่าเขาต่อยมาไฟเดียวเท่านั้นเองครับ
นี่แหละครับ เอาครับบัวขาว เจอลูกคิกบ็อกซิ่งออกมา โดนคิกบ็อกซิ่งโดนห้องเครื่องนะครับ เอาครับชักโมโหเหมือนกันครับบัวขาว แม่ถ้าฟังเสียงตีนนี่บัวขาวเป็นรองแน่นอนครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูอาวุธครับ โอ้ยเตะไม่โดนยังกรี๊ดเลยครับแฟนๆเตะไม่โดนยังกรี๊ดครับคุณประสิทธิ์ครับ
อืมแค่ถอดเสื้อยังกรี๊ดเลยคุณชายเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
โอ้โห
ถอดเสื้อคลุมออกนี่ยังกรี๊ดเลยครับ เนี่ยครับนักมวยหน้ารอนะครับ คุณแม่เป็นดาราคุณพ่อเป็นนักฟุตบอลโอ้ยแข้งขวาครับ ก็ต้องบอกว่าไม่มีการตัดสินแล้วครับ อือ
น้องแบงค์ผู้บริหารของ จี เอส วี นี่ยืนไม่ติดแล้วครับนั่งแล้วครับยืนไม่ติดแล้วครับ ลูกชายของเสี่ยหุยครับคุณสุรชาติวิสิทธิวุฒินันท์ นั่งอยู่ที่ประธานเทคนิคดุลลุ้นเกมนะครับ โอ้โหแฟนๆนี่ใครที่มีโทรศัพท์ใครที่มี กล้องบันทึกภาพก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตครับ เข้ามาดูเกมการต่อสู้ในอ่างยักษ์ราชดำเนินนัดประวัติศาสตร์ครับสิบเก้าสิงหา
อ่ะท่านผู้ชมเราดูไปพร้อมๆกันนะครับ ทางด้านของโคตะมิอุระไฟเดียวเท่านั้นเองครับต่อยในรูปแบบของ เอ็ม เอ็ม เอ มานะครับ วันนี้ได้รับเชิญมาเมืองไทยครับขึ้นเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ของประวัติศาสตร์วงการมวยเมืองไทยครับเจ็ดสิบเจ็ดปีครับราชดำเนินรูปลุกใหม่รูปแบบใหม่โฉมใหม่แล้วจัดสามยกที่คนดูเยอะที่สุดวันนี้ครับ บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์เลยครับ
แม่ยังไม่ปล่อยของครับบัวขาวยังไม่ปล่อยของครับ ล่อเสือเข้าถ้ำก่อนครับให้โคตะนั้นออกอาวุธเยอะๆครับ คอยบล็อกคอยโป้ไว้ อ่าครับบีบเข้าไปตบซ้ายจิ้มขวาหนึ่งสองเข้าไปครับ เรียนย้ำว่าใช้ศอกไม่ได้นะครับ จับแล้วแตะแล้วแทงได้ครับ
นั่นแหละครับแต่ในกติกาของ เอ็ม เอ็ม เอ นะครับ
ดูสาวๆครับมีทั้งศิลปินมีทั้งดาราครับ มีทั้งน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่มีทั้งนักธุรกิจครับเข้ามาชมการแข่งขันครับวันนี้ ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จเกินคาดนะครับ อ้าวครับวางแข้งก่อนแล้วจ้าครับ พักชมโฆษณาทางโกสปอร์ตครับเดี๋ยวกลับมาครับ
นั่นแหละครับ